สอนเล่น comp Twisted Fate reroll comp ใหม่ในเซต14 ที่จะไม่ทำให้คุณหลุด top 4 เปิดมาต้นเกม ผมได้ดาบกับคาถา2-2 ผมเจอ Twisted Fate Braum และก็ Gragas ผมเลยตัดสินใจว่าจะเล่น comp นี้ทันที ต้นเกมผมปล่อย Lose Streak เพื่อไปหยิบธนูในวงล้อ แล้วโชคดีมากครับผมได้รัสแล้วก็เดรเวนมาโคตรไวครบ comp พอดี3-2 ผมเลือก Lucky Glove เพราะต้องการไอเทมเยอะๆให้แผงหน้า ตานี้ผมไม่รีบอัพเลเวล6เพราะเงินน้อยมาก3-5 ผมอัพเลเวล6แล้ว reroll หาดาเรียสให้เจอ แล้วค่อยๆเก็บเงินกลับมา 50 บาท ในรอบ creep ผมได้ธนู drop มาพอดีทำให้ผมมีทั้งกุนซูและ Hextech Gunblade ซึ่งเป็นของจำเป็นสำหรับ Twisted Fate 4-2 ผมไม่เลือก Anger Issue แต่เลือก Call to Chaos แทน เพราะว่า Anger Issue จะทำให้ผมไม่มีฮิวแล้วก็อ่อนไปเลย ความฮาก็คือผมได้ reroll ฟรี 40 ครั้ง มันมือกันละทีนี้ ผมเลย reroll รัวๆจนได้ Twisted Fate 3 ดาว แล้วขึ้นเลเวล7ไปหาแผงหน้า 3 ดาว โอ้ แล้ว4-6 มี Hack Augment โผล่มา ผมเลยเลือกอันที่ทำให้แผงหน้าถึกๆ ทีนี้ผมก็ทยอยทำทุกตัวให้ 3 ดาว แล้วอัพเลเวล8เพื่อเติม 5 Syndicate 2 Rapid Fire ให้ครบ แค่นี้ Twisted Fate ของผมก็จะซอยรัวยิกๆลืมบอกไปว่าให้เราใส่หมวก Kingpin ไว้ให้ Twisted Fate ด้วยนะ ตอนปาไพ่จะมี skill พิเศษ drop เงินหรือเพิ่ม damage ให้อีกด้วย late game ผมได้กุซูมาอีกชิ้นให้ Twisted Fate และผมก็เอาไอเทม AD ไปใส่ให้ Miss Fortune เลเวล 9 เติมออโรราไว้โยนตัวแท้งอย่างคูโบโกะเข้าไปเพิ่ม จบเกมไม่มีใครไหวกับกูสักคน ความโคตรง่ายไปเล่นกันเลย กดติดตามให้ด้วยนะ